สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี พี tammada นะครับช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ก็หรือเวียดนาม vip นะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดนะครับสิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับฮานอยนี้จะออกทุกวันทุกวันนะครับมีทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมวันละสี่คลิปนะครับสี่คลิปสี่รอบนะมีฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย vip นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยจะได้ไม่พลาดในทุกๆฮานอยนะครับสำหรับแล้วนอกนั้นก็มีอย่างอื่นอีกนะครับเยอะแยะเลยนะครับประมาณนี้นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะแล้วคนที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่งมั่งมีมีนะครับทวีทรัพย์ทรัพย์มากขึ้นทวีโชคโชคมากขึ้นทวี อะไรอีก สุขทวีสุขสุขมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเอามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างบ้างนะครับวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮานอย vip หรือเวียดนาม vip นะครับออกหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับสี่ ห้า หกนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะอ่าฟันธงที่ห้านะครับห้าเก้าเก้าห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า หกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหกนะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆไปนะครับประมาณนี้นะครับ อืมครับ อืม นี่นะครับห้ากับหกนะตัวใหญ่ๆเลย อืมห้ากับหก ห้าหนึ่งหกหนึ่งเด่นนะครับ ห้าสามหกสามเด่นนะครับ ห้าเก้าหกเก้าเด่นนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ห้าเก้านะ หกหนึ่ง ห้าสามนะนะครับประมาณนี้เด่นสุดนะ ใครไม่มั่นใจก็รูดเลย รูดห้า กับหกนะครับ ส่วนสี่เนี่ยเอาไว้พิจารณาอ่าไม่ชอบก็ไม่เอามาเอาห้ากับหกก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้ลำลำเรื่อยๆเฮงๆเฮงๆนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ